ทำไมธุรกิจอินดีมถึงน่าทำ ผมมองว่าธุรกิจอินดีมเป็นธุรกิจเครือข่ายที่นำเสนอทุกๆอย่างทุกๆมุมแบบตรงไปตรงมา เช่นเราสามารถทำแบบนี้ได้โดยที่ถูกกฎหมายเราก็จะทำอะไรที่ไม่ถูกกฎหมายเราก็จะไม่ทำสินค้าเราก็ตรงไปตรงมาว่าสินค้าในทุกๆแบรนด์ของมันมันจะมีข้อดีของมันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแพ้ไหมใช้แล้วเห็นผลไหมชีวิตเราเปลี่ยนไหมชีวิตเราดีขึ้นไหมสุดท้ายแล้วอินดีมก็นำเสนอว่าเอาสินค้าไปลองใช้ใช้ไม่ดีเลิกใช้ไปเลยก็ไม่ต้องใช้มันซะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นซะเพราะคุณไม่ถูกกับสินค้าของเรามันก็มีเป็นไปได้แต่ความตรงไปตรงมาที่ดีที่สุดของเราก็คือว่าเราเป็นธุรกิจหนึ่งเลยที่จะบอกว่าคนไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆแล้วเกิดรายได้ขึ้นได้ในการทำธุรกิจเครือข่ายในตามความเข้าใจของบริษัทอินดีมคือเราสมัครเข้ามาเราเป็นสมาชิกแล้วเราต้องออกไปทำงานครับถ้าไม่ชอบทำอย่างที่ว่าเลยว่าเราก็กลับไปดูผลลัพธ์เราอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ไหมการจะได้ผลลัพธ์แบบนี้มันต้องทำแบบนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วเราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ขึ้นมาไม่อย่างนั้นเนี่ยคือคนที่นั่งเฉยๆแล้วลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างแล้วมันรวยมันมีบนโลกป่านนี้เนี่ยมันคงไม่มีคนจนในโลกนี้อีกแล้วโลกนี้โคตรน่าอยู่เลยเพราะฉะนั้นแล้วในธุรกิจเครือข่ายที่ชื่ออินดีมผมนำเสนอเลยว่าเราจะต้องทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมาคุณจะต้องทำถึงจะมีรายได้แต่ธุรกิจอินดีมเราก็นำเสนออีกว่าถ้าเกิดเราทำได้มากพอเราขยันมากพอเราก็มีเครื่องมือช่วยเหลือมากพอที่จะสามารถทำให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสามารถสร้างรายได้จากหลักพันขึ้นเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านได้และบทพิสูจน์ที่ผ่านมาเกือบสองปีมันก็มีเยอะมากๆเลยที่คนธรรมดาธรรมดาเดินทางทำงานตามขั้นตอนของอินดีมและจะส่งผลลัพธ์หรือจะมีผลลัพธ์แบบนั้นได้เพราะฉะนั้นนี่คือความตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นถ้ากะสมัครเข้ามาแล้วอยู่เฉยๆไม่มีทางที่จะมีรายได้กับธุรกิจที่ชื่ออินดีมแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราสมัครเข้ามาแล้วเราทำเรามีทุกอย่างพร้อมเรามีความพร้อมทางด้านสินค้าแผนการตลาดหรือตัวของประธานบริษัทคือพี่ก้องเองก็พยายามทำทุกๆอย่างเต็มที่เพื่อจะนำเสนอหรือจะผลักดันพี่ๆสมาชิกทุกคนที่ตั้งใจและก็ขยันทำงานให้มีรายได้มากกว่าที่เขาจะคาดคิดได้อันนี้คือความตรงไปตรงมาของอินดีมเพราะว่าด้วยสถานการณ์นะยกตัวอย่างในสถานการณ์ที่เป็นเป็นสถานการณ์พิเศษอย่างเช่นสถานการณ์ตัว COVID-19 เนี่ยตอนนี้เนี่ยในหลากหลายธุรกิจมากเลยที่เขามียอดขายเคยมียอดขายดีๆกันมากๆยอดขายตกลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามอุตสาหกรรมอะไรก็ตามเนี่ยยอดขายเข้ามาตกเหลือสิบเหลือศูนย์บางทีก็เหลือศูนย์เลยก็ได้แต่ว่าธุรกิจอินดีมเนี่ยในเดือนมีนาแล้วก็เมษาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเป็นธุรกิจที่มียอดขาขึ้นครับมันเป็นยอดขาขึ้นเราพิสูจน์จากไหนไม่ใช่บริษัทยอดขึ้นอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ของคนที่ทำธุรกิจอินดีมสมาชิกของอินดีมสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเยอะแยะมากมายหลายคนสร้างรายได้ต่อวันนะหลักร้อยต่อวันหลักพันหลายคนมากๆที่จะสร้างรายได้ต่อวันหลักหมื่นได้จนกระทั่งท่านแบบบางคนเนี่ยได้แบบต่อครอบครัวเลยวันหนึ่งเป็นแสนก็มีแล้วมันไม่ใช่ได้แค่กลุ่มคนเล็กๆมันขยายเป็นวงกว้างครับหลักหมื่นต่อวันนะครับเป็นร้อยคน หลักพันต่อวันเนี่ยเป็นหลักพันคนเลยและหลักร้อยต่อวันเนี่ยเป็นหลักหลายพันคนมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเอาตัวรอดแล้วก็มีชีวิตที่ดีในสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์พิเศษอย่างช่วงโควิด สิบเก้า ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสถานการณ์ปกติ ผมก็มั่นใจว่าธุรกิจอินดีมก็จะเป็นธุรกิจที่ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกนะอีกขั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ตัวอินดีมเนี่ยเราพิสูจน์ออกมาแล้วด้วยสถานการณ์ธุรกิจเศรษฐกิจโลกหรืออะไรก็ตามต่างๆนานาเนี่ยเราพิสูจน์ตัวเองออกมาแล้วครับว่าเราเป็นธุรกิจที่น่าสนใจสามารถปรับตัวเองหรือยืดหยุ่นให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกได้ แล้วที่สำคัญที่สุดคือสมาชิกของเราเนี่ยได้วางรูปแบบการทำงานไว้ครบแล้วแล้วก็ไว้พร้อมแล้วสำหรับคนที่จะเข้ามาสมัครวันแรก เขาสามารถที่จะเดินตามคนที่มีรายได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต่อวัน หรือหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต่อเดือน เราวางเส้นทางตรงนี้ไว้ให้แล้ว แค่เดินเข้ามาแล้วก็ทำตามคนเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยากอย่างที่ผมว่าครับก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินเยอะ ถ้าเราจะมีรายได้หลักล้าน เราไม่จำเป็นจะต้องใส่เวลากับมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เรามีเวลาให้กับมันมากพอในการสร้างหรือเดินตามเส้นทางเหล่านี้เราก็จะสามารถสร้างรายได้ของมันได้ เพราะฉะนั้นผมมองว่าธุรกิจอินดีมน่าสนใจมากๆครับ
เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ